ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงครับ
ครับ
เห็นตัวผมไหมครับ
อะไรนะ
เห็นตัวผมไหมครับ
เห็นสิ
ขอบคุณครับผม
ไปเพื่อนได้ไหมไปส่งหน่อยได้ไหม
ได้ครับที่ไหนครับ
นี่เคยเห็นตัวผมไหมครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
เออ ที่ไหน มันมีที่ไหนบ้างอ่ะ
อะไรนะครับ
มันมีที่ไหนบ้างครับ
เพิ่งมากันแล้ววันแรกครับ ติดรถเข้ามา ดี ฮะ อ้าว แคสเหรอ โอเคครับผมรถ แล้วผมไปพา เดี๋ยวพาไปก่อนรอนี่ก็ได้ครับ ไม่ยาวมาก
ดีครับ เพิ่งกลับมาดูครับ พี่ชายาแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ขอบคุณครับจะเดินพี่ฟูไอคอนนะผมจะกันไปแล้วครับ ผมรีบกลับมาดูนะครับ ไปที่ไหนดีครับ
หนูไปได้หมดทุกที่อะพี่ตอนนี้ หนูไม่มีที่ไป
ได้ครับผม โอเคครับงั้นเดี๋ยวขึ้นมานั่งไว้เฉยๆก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปหาคนคนหนึ่งก็ได้
พี่เคยพาประเทศนี้ยังอ่ะ
โอ้ฟาร์มประจำเลยครับผมฟาร์มมาทุกที่เลย
โอ้ ฟาร์มง่ายฟาร์มง่ายไหม
โอ้ฟาร์มก็ใช้เวลานิดนึงครับผม ก็น่าจะรอบหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง
รถนั่งสี่แบบไหนดีสุดพี่
แบบไหนน่าจะ ซื้อในร้านแบบผมไหมครับ300,000ทำงานมา10 รอบแบบ
อื้อหือ
รอบละ2 ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง แล้วแต่งานครับแล้วแต่งาน
งั้น งั้นไว้ก่อนดีกว่า
ไม่ก็มีวิธีทางลัดนะครับรวยทางลัด
ยังไงครับยังไง
ติดต่อหาติดต่อเอเย่นต์นะครับ
ติดต่อเอเย่นเลยเหรอ
ใช่ครับพวกเอเย่นต์นะครับ สนับสนุนให้ซื้อกันนะครับผมสนับสนุนให้ซื้อกันนะครับโอเค
ช่วงนี้จน หนูสนุนให้ซื้อ
เออเราเล่นครับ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 หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
หมายถึงว่าซื้อของนะครับซื้อลงซื้อรถ
อ๋อใช่ใช่หนูว่าแหละซื้อแบบพวกของฟาร์มใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับฟาร์มฟาร์ม
ใช่ อันนี้สรุปสนับสนุนให้ซื้อหรือสนับสนุนให้ฟาร์ม
ให้ซื้อรถในร้านค้าครับไม่ได้ให้ซื้ออย่างอื่นเอาแล้ว หมอครับเคสนี้ครับหมอครับเคสที่อยู่บนรถนี่แหละครับ2 คูณ 2แล้วครับหมอเอาคูณสองแล้วครับ เคสที่อยู่บนรถเนี่ยครับเบอร์นี้เลยครับเบอร์คนนี้
ฮะ ฮะ
อ๋อคนนี้เหรอ
เลยครับ ใช่ครับคนนี้แหละครับ
อ๋อ
ปรับแล้วหมอปรับแล้วครับ
พี่ ขอเช็คเบอร์ก่อนได้ไหม
เบอร์เขาเลยครับสาวบานเลย
900เอ้าอันนี้ก็ตรงเป๊ะเลยนะ
ปรับแล้วปรับ
เนี่ยขออนุญาตใส่บินนะครับ เรียบร้อยครับ
หมอคะเขา หลอกลวง
เอาเขามาให้หมอไงครับเขาก็เป็น
โอ้
ผมเห็นหมอเหนื่อยไงขับรถมาเหนื่อยใช่ไหมครับ
คนดี อ๋อเห็นไหมล่ะขอบคุณครับพี่ไม่ได้พี่นี่แย่เลยแหละ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวมาให้ปรับบ่อยๆครับผม
หนูแย่ดิ
<laughs> อะไรนะครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอ้าคุณทำผิดกฎหมอคุณก็ต้องโดนปรับหรือเปล่าครับ
หนูเหรอ
ใช่คุณสลบไง
อ๋อแต่พี่ชมหนูคือ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปหานี่ก่อน ผู้ร่วมเดินทางกับเรา
หนูขับให้ไหม
ได้ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวถึงที่หมายก่อน
หนูขับรถเก่งมาก
เหรอครับ
ใช่
อืมนี่คือเป็นนักแข่งเหรอครับเดี๋ยวถ้ามีพวกไตรกีฬาเดี๋ยวฝากไปแข่งกันหน่อยได้ไหมเอารางวัล
หนูตัวขับอ่ะ
อืม มายัง เมื่อกี้เขาถ่ายรูปอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้วอะ ไอ้ตั้มเป็นคนไหนอะน้อง
ตั้มแคสอยู่แจ็ค
ยังครับน่าจะยังนะครับพี่
หลังเข้ามันแคส
ใช่เหรอ
เหมือนคนค้างว่ะ
ต้องปรับอันนี้ปะเงาปะมันถึงจะไม่ cast อะ เดี๋ยวก็มามั้ง
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอครับ
ใช่
เอางี้เดี๋ยว ถ้าประเมินให้เดี๋ยวผมให้คุณประเมินดีกว่า ดูจากหน้าผมเนี่ยลองมาดูหน้าผมหน่อยครับแล้วก็ประเมินทีว่าผมชื่ออะไร ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับผ่านแล้ว ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
หน้าอย่างนี้ รู้ไหมเหรอพี่
อะไรนะครับ
ได้อะ อะไรนะ
อะไรนะครับพูดว่าอะไรนะ
สรุปพี่ชื่ออะไรหนูเดาไม่ถูกหรอ
ดูจากหน้าตา
เออ
คุณคิดว่าผมชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรดี
อยู่แถบแถบเม็กซิโก
เม็กซิโกซะด้วยโอ้โหจอนนี่อะ
จอห์นนี่เหรอครับจอห์นนี่คือชื่อของเม็กซิโกใช่ไหมครับ
อ๋อพี่ไม่รู้จักหรอ
จอห์นนี่วอลเกอร์เหรอครับ
โอ้โห จอนนี่ NCT พี่เขาอยู่เม็กซิโก
จอห์นนี่ NCT คือใครครับ
อืม
ดีเจเหรอครับ
พี่ไม่รู้ใช่พี่เขาเป็นทั้งดีเจทั้งอื้อหือ
ผมชื่อ
หล่อที่สุด สูงประมาณ200อ่ะ
ผมชื่อ
ชื่อ
แป๊บหนึ่งนะครับ
พี่แจ๊คครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนครับพี่
อยู่ ตอนนี้เดินป่าอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วครับ
เดินป่าอยู่ครับเดินป่าอยู่ ผมชื่อ
ชื่อ
สอง
ขออีกทีนึงได้ไหม
สอง
ส่งส่งเงาะพี่จะไปส่งเงาะเหรอ
ผมชื่อซองครับ
ครับ
อ๋อซอง
เสด็จแม่เคยบอกแล้วนะว่า story รักอะต้องไว้ก่อน
อะไรเพิ่งเจอกันเนี่ยพี่ซองเพิ่งเจอ
ซองใช่ไหม
สตอรี่
เขาพี่ซองเพิ่งเจอเขาน้อง
ส พี่ไม่เอา
น้องถุย
story รักอย่าพึ่งพี่
น้องชุย
น้องน้องน้องผมชื่อถุยครับมาใหม่ครับมาพร้อมกันมาสองคนครับ
ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อน้องถุยครับ
ถุย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ซองกับถุยชื่อมันไม่ค่อยคล้องกันเท่าไหร่เลยพี่พี่น้องกันจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
พี่น้องไม่แท้ครับ
อ๋อโอเค
อันนี้เขาชื่อ อะไรนะยูมิโกะ ไอถุย
ฮะ อ่ะหนูให้พี่พิจารณาดูอีกทีหน้าหนูนี่น่าเชื่อเลยนะ
ยูมิโกะครับ
ยูมิโกะ
พี่ครับรถคันนี้ผมยืมได้ไหมครับพี่
บอกนะ
ยูมิโกะเลยเหรอ
โอ้โหขอร้องน้องพี่พาวทุกวันเลยอะน้องพี่ขอร้องได้ปะพี่พาวทั้งวันเลยคันเนี้ยพี่พาวทั้งวันเลยอะเองจะเอาของพี่ไปอีกแล้วเหรอ
พี่ฮูดครับพี่ฮูดพี่ฮูด
ครับครับ เรียกกูเปล่าวะ อย่าไปเลยครับพี่พาวทั้งวันแล้วพี่เขาพาวทุกวันแล้ว
พี่พาวแบบเมื่อวานพี่พาวไปเกือบ10 รอบอะน้องรถหาย
คันอื่นดีกว่าด้านสภาเอาเลยแรนดอมเลย
อุ้ย โอเคครับพี่
ทำไมหนูเหมือน
ขอโทษ
สงสงสารพี่อะ
ได้ยินเสียงหลายคนแต่ตรงนี้มีแค่สองคน
ก็
อื้อหือ ดวงดาวพล่างพล้าวมีแค่เพียงเราสองอ่ะ
<coughs>
โอ้
ว่าไงน้องถุยว่าไงมาตามพี่ว่าไงนะเพื่อนนะเองอะ
ไอไปขึ้นแกงกันครับพี่ไปกัน
ขึ้นแก๊งเลยเหรอครับผมต้องเข้าแก๊งแล้วเหรอครับคุณยูมิโกะผมต้องควรเข้าแก๊งไหมครับคุณว่า
ใช่ครับ ใช่ครับพี่แจ็ค
เออเข้าครอบครัวหนูไหม
อุ้ย
โอ้
ครอบครัวอะไรครับ
ครอบครัวอะไรครับเดี๋ยวจะได้คุยกันหน่อย
นั่น
ครอบครัวอะไรครับครอบครัวอะไรมีคนนะมีแบบ มีแต่ผู้ชายป่ะครับหรือว่า
ชื่อตะล่อมต๊อก
คุณอ่านผิดหรือเปล่ามันอ่านว่าถล่มโลกนะครับ
พี่แจ็คพี่ไปกัน
ไม่ใช่
เอาคุณไปอ่
ไปขึ้นแก๊งกันพี่
ตะล่อมต๊อกพี่ชื่อตะล่อมต๊อก
านที่ไหนมาครับตะล่อมต๊อกนี่ที่ไหนครับคุณไปพูดที่ไหนมาครับเนี่ยมันมีแต่ถล่มโลกไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่มันชื่อตะล่อมต๊อก พี่มั่วแล้ว
ผมว่าคุณ ผมว่า
พี่แจ็คครับ
ว่าไงน้อง
ไปขึ้นแก๊งกันครับพี่
เอ้ยตั้ม
เล่น story แก๊งดีกว่าพี่
จริง
อะไรยังไม่
คือพี่ผมมีแฟนอยู่แล้วอย่
กูเพิ่งรู้จักเขาเองพี่ยัง
นี่ไงไม่หนูพาเขาเล่นครอบครัวหนูนี่ไงตะล่อมต๊อกเนี่ย
ามาต้อเลยครับ คือพี่ ไม่คือแต่เขาแฟนเขาห่วงครับแฟนพี่เขาห่วงอย่ามาคุยเลยกับเขาเลย
พี่มาวันแรกเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเมียเขามาตามตบนะผมไม่อยากอะไรนะ
พี่ไม่มีแฟนครับพี่ไม่มีแฟน
ก็คนเจ้าชู้ก็พูดอย่างนี้แหละครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเรามาจอแจเงี้ยระวังแบบโดนแบบ
ก็เดี๋ยวเอางี้ผมมีอยู่
โดนอะไรผมไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรพี่หนูยอมโดนหลอก
แต่ว่าผม
ไม่ใช่โดนหลอกครับหมายถึงว่าจะโดนเมียเขามาเนี่ยครับเมียเขามาเซตนะครับ
แต่ว่าครอบครัวหนูชื่อตะล่อมต๊อกพี่เข้าไหม
เป็น เมียแฟน ไอ้ยน้องครับน้องครับ น้องต้องมีจรรยาบรรณในการสร้างครอบครัวนะครับ
เอา ตะล่อมต๊อก
พี่บอกว่าเขาพี่บอกว่าเขาอะมีแฟนแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราไปชวนเขาเข้าครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยผมพี่บอกว่ามันไม่ดีเดี๋ยวแฟนเขามาวุ่นวาย
ตะล่อมต๊อก เอาครอบครัว
ไม่ตั้มใจเย็นเอ้ยถุยใจเย็นน้อง
เอาหนูแค่ชวนเข้าครอบครัวเอง
เออ
คือใช่ก็เข้าใจเข้าครอบครัวแต่ว่าแฟนเขาขี้หึงอะ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ มีกี่คนแล้วครับครอบครัว
ไม่เคยมีแฟนหนูยังเป็นเด็กอยู่
ไม่หมายถึงว่าครอบครัวมีกี่คนแล้วครับ
ครอบครัวมีประมาณห้าหกคนแล้ว
ก็อย่า
ห้าหกคนเหรอครับ อุ้ย
ใช่ค่ะดิ
ผมเข้าไปก็เป็น ห้าหกหกเจ็ดคนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วมีอะไรให้ของสวัสดิการ
โอ้โห พี่อย่าพูดอย่างนั้นเลยพวกหนูยังไม่ได้เลยนะ
ผมอยากได้แบบรักษา30 บาทอะไรเงี้ยครับมีไหมเวลาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย
อ๋อได้หนูให้รักษาบัตรทองเลยอะ
แล้วก็มีข้าวกลางวันกินไหมครับ
ได้
แล้วก็
แต่หนูให้ข้าวพี่ทุกวันเลยอะ ตะล่อมต๊อก
ถ้าสมมติว่าคุณเอาผมไปอยู่คุณได้เนี่ยคุณต้องคุยกับคนนะครับเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าไงหัวหน้าแก๊งอะผมเป็นแค่ลูกแก๊งไง คุยกับเขาดูไหมครับ
อ๋อหัวหน้าแก๊งพี่คนไหนนะ
พอแล้วพี่ แจ็คพอแล้ว
เนี่ยครับ
สรุป
<laughs>
พี่แจ็คครับ
พี่ชื่อซองจริงไหมเนี่ย
จริงครับจริงป้าครับเดี๋ยวผมไปตรงนู้นเดี๋ยวตามมาขึ้นมาเอ้ยถุยขึ้นมาน้อง
ไปไปไปครับพี่
มาครับเดี๋ยวผมไปพาไปครับ
พี่แจ็คนี่เนี่ยสภานะพี่
สรุปเข้าไหม
อะไรน้อง
ไปไปพี่
พี่รู้ได้ว่า
ตอตตี
มาอยู่ด้วย
มันโสด
อะตอตตีเห็นเมื่อกี้ตอตตีเมื่อกี้
กันดีกว่า เนี่ยตอตติไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเป็น มีตอต
ตามแต่ว่า
แจ็ค
ยังไง
อยู่กับผมดีกว่า
เอ้ยเอ้ยบอกเขาหน่อยแบบคนเยอะเกินตอนเนี้ยกูเริ่มเห็นคนไอ้นี่ละเป็นซอมบี้ละตอนเนี้ย
รออะไรก็
<laughs> กูเริ่มเห็นคนเป็นซอมบี้แล้วเนี่ย
มันอะไรตรงสภาเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่ง
ไม่ไปรวมก่อนไปรวมคนยังไปรวมคนก่อน
คือหนูเห็นคนตัววาร์ปได้อะ
รวมแล้วพี่ครบแล้วพี่แจ็คครบแล้วครับใช่
ที่กระดาษไหม รวมแล้วเหรอ ใช่เหรอ ขึ้นเลยสิถ้างั้นอะ
ถูก ขึ้นเอาใช่ไงก็พี่ไง พี่ได้ไง
เองไม่ให้พี่เลือกเลยเหรอน้องเองให้พี่แบบเข้า
พี่ซอง
ใช่ครับผมมัดมือชก
ตอกพี่ตะล่อมต๊อก
ครับผม
ตะล่อมต๊อก
มัดมือชก
ตะล่อมตอกใช่ไหมครับได้ครับ ผมมีอาวุธนิดหน่อยครับมีฉลามเขียวได้ไหมครับฉลามเขียว
ฉลามเขียวคืออะไรเหรอพี่
เนี่ยครับ
หนูรับหมดอะพี่เพราะว่าพวกหนูอะไม่มีอะไรเลย
เอาแล้วคุณจะขโมยรถผมแล้วเหรอครับผมต้องพาไปแล้วใช่ไหมครับ
พี่แจ็คถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะผมจะเคลียร์เขาเองแล้วนะเอ้ยโทษครับ
เดี๋ยวใจเย็นอย่าไปทำเขาเลยเขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผมไม่เป็นหรอก
สงสารผู้หญิงหน่อยน้อง
เออผมเป็นคนไม่ดีให้ก็ได้ คิดเยอะ
แต่ตอนตีอะไรโทรหาดิน้องโทรหาดิ
หืม
ตอนตีเอ้ยพี่คงพี่เกตไม่มาเหรอมาปะ
ไม่ครับพี่
อ้าวแล้วเขาไม่อ้าวไม่เล่นทำไมแล้วเหรอ
สตาร์ทาวพี่แยกกันแล้วพี่
เอาดีจริงปะเนี่ย
ใช่ครับจริงครับ
จริงจัง
เอางี้ผมกลับมาพังอาจแค่นั้นแหละ
ถ้าเองทำแก๊งเดี๋ยวพี่ไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ครับ
โอ้โหพี่แจ๊คอะไรพี่ผมก็อยู่แต่แรกครับ
เดี๋ยวเองมาเดี๋ยวเองหายดิทำไงเนี่ย
นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วต้องใช้คำนี้ผมก็ตอนนั้นผมไปทำนั่นทำนี่ไงถูกไหม
อะโหลครับเฮีย
ครับ
ล่ะ
อุ้มขึ้นรถได้ไหมครับ
พี่จ้ำครบแล้วนะ
โอเคเอ้ยบอกไปยืนรอตรงนั้นหน้าเลย
ด้านหน้าไหนพี่
เดี๋ยวพี่ตามไปตามเดี๋ยวพี่ตามไปน้อง
ตรงนั้นอะ
โอเคครับ
พี่แจ็คผมรู้พี่บิดนะ
หนูเอาแขนลงไม่ได้เอาแขนลงยังไงอะ
เอา
เอาได้ละ
โอเคครับ แยกแล้วเขามาเล่นนี่ไหม
เห็นแกบอกว่า อาจจะมา สร้างแก๊งเล่นๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง <coughs> ที่เมื่อวานผมคุยนะ
อุ้ยอะไรเมื่อกี้กูเห็นอะไรนะ
เห็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นอะไรวะใช่ปะวะ
คืออะไรพี่
โอ้โห
ไหนวะ เห็นอะไรวะพี่
ดูมองไปนู้นนะน้อง
ทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะเห็นแต่คน
เปลี่ยนตูดเมื่อกี้
เห็นตูดเหรอ
<laughs>
หันตูดให้แดดวะ
โอ้ยตามเอ้ยผู้หญิงอยู่
เฮ้ยโทษ ไอ้ก็มีคนเอ้ย
อะไรมันพูดอะไรจังไรอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับน้องผมมันเด็กอยู่ครับ เป็นไรไหมครับ
อะไรนะพี่
น้องผมมันเด็กอยู่ครับโทษทีครับ
อ๋อ หนูไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้อะ
ได้ครับ ดีครับดีแล้วไม่ต้องได้ยินแล้วเดี๋ยวผมมาดูน้องขึ้นแก๊งก่อนแป๊บนึง ขอโทษครับผม
แต่ไปดูด้วยได้ไหม
ได้ครับผมมาเลยครับ แก๊งล็อกเก็ตครับ
ล็อกเก็ตเหรอ
ใช่ครับแก๊งล็อกเก็ต
เข้าจะรอบล็อกเหรอ
ถ้าพร้อมก็พร้อมลั่นครับผมพร้อมลั่น
จะรอบล็อกไหม
เราอยู่ไหนเนี่ยครับ
ได้ครับผม มาเลยครับเอาคนมาขึ้นเลยครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอครับ
พี่แจ็ค
ได้สวัสดิการไหมครับอะไร
พี่แจ็ค
หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่ มาอยู่ด้วยกันจริงเหรอ
พี่ตั้มเราต้องไปสเตเดียม
ไปเตเดียมไป
ที่ไหนนะ
ไปเตเดียม
ต้องไปสเตเดียมไม่ก็แลนน้ำตาลอ่ะที่เขาขึ้นแก๊งขึ้นแก๊งอ่ะ
เพราะว่า อ๋อเหรอ
อ๋อเขาแยกไปแล้วใช่ปะอ๋อ
ใช่ครับ
โอเคตามเดี๋ยวพี่ตามไปน้องชาย
ไป ไปสเตเดียมก็ได้ไป
เขาบอกไปแลนเขาบอกไปแลนน้ำตาลหน่อยพี่ตั้ม
งั้นเล่นน้ำตาลไปไปดิเล่นน้ำตาล
มามามาน้องน้อง อย่าหนีพี่ไปนักเลยวะเองอะตาม
ไม่มีใครหนีพี่หรอกมีแต่พี่หนีผมอะ
นะ
ไอเอารถสีไว้ตั้ม
พี่ไม่เคยหนีใครน้อง
เนี่ยเดี๋ยวไปพี่แจ็ค
มา
ไอ้ฟอร์ดฟอร์ดปะ
ขึ้นแล้วผู้หญิง
ผมข้ามเลย
ใครไม่มีรถวะขึ้นได้
ใครมาขึ้นรถมาใครมา
ว่างหนึ่ง
แต่น้ำตาลใช่ปะ
น้ำตาล
อะไรR50เรากลับมาปะ
อะไรนะพี่แจ็ค
R50กลับมาปะ
อยู่ครับ
กากเหมือนเดิมไหม
น่าจะเป็นไปได้ครับ